ให้มาอีกแล้วบอยพระชัย จับบอลไม่อยู่ครับทางนั้นจะต้องยัดริมเส้นมาแล้วครับริมเส้นมาที่ทางนั้นตายัดเข้าตามมาครับที่ทางนั้นตามบ้านโพปิด
ตามไปตามไปตามไปซ้าย
แงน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  ครับย้อนมาทางขวา มาไม่แดกครับต้อมบ้านโพ
สวยตั้มสวยสวย
ใส่ขวาลูกนี้ครับ เอาละครับนี่แหละครับไปกันต่อแล้วครับคุณพ่อทองไฟนำอยู่2 ตุ่มครับขออนุญาตเอ่ยสกอร์วางมาลูกนี้อ้าวแล้วก็เป็นทางด้านตายแต่บอลได้เอาละครับตายคุณอานนท์เอาแล้วก็จะตายยัดมาลูกนี้เก็บที่ทางด้านต้อมย้อนมาที่ทางด้านพี่ออสครับแต่คุณอานนท์ตักมาบอลพระชัยเฮียแล้วลูกนี้เบรกสมเกียรติขยับเข้ามาไหลมาพับโอ้โห ไอ้ขาตัดซบ ใส่ขวาลูกนี้ของนัชปีครับ อัตภพลทองย้อย เอาละครับขยับขึ้นมาแล้วครับลงกระตา
สวย
ไหลเข้ามาลูกนี้ออสอภิชาติขยับที่แพทย์นครเอาละครับตั้งเกมกันใหม่ครับทางด้านทีเอฟซี
ไปสวยไปไป
ด้านนี้แหละครับยังไงตามบ้านโพทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันไม่ทัน โอ้เอาละครับนี่บอลเกินไปครับหรือว่าวิ่งช้าครับทางด้านต้อมบ้านโพ
อะไรสวยสวยสวย
เอาละครับ
ต้มหลังต้มหลังต้ม
ไอ้แพทของเราก็วิ่งดูสิแม่ให้แบบนี้เอาละครับอย่างง่ายครับมาแล้วครับทางด้านนี่แหละครับยัดข้างใน มันง่ายเกินไปแล้วครับไปทางด้าน DAFC ครับจะตีไข่แตกได้หรือไม่ได้ควอเตอร์แรก20
ตั้งมาตั้งมา
ทีเอาละครับตรงนี้แสงสารดินจะพลิกจะปิดเอาละครับขยับมาที่ออส
ตั้งทางมาตั้งทางมาทางมาตั้ง
ยัดเข้าในเฮียแล้วแล้วก็เฮียแล้ว
เฮ้ย โอ้ย สวยสวยสวย
นี่ โอ้นี่แหละครับหล่อด้วยครับท้ายากเยอะด้วยแล้วครับทางด้านแพทย์นกร เอาละครับนี่แหละครับความยังอยู่ที่ทางด้านนี่แหละผู้สาประตูเอาละครับนี่แหละครับหัวทองหรือหัวงอกไม่รู้หวานขึ้นมาครับจังหวะนี้ตายคุณอานนท์ดักมาที่ทางด้านเจ้าเบสอัตภพลทองย้อยไหลเข้าตามมานี่แหละครูสูสีขยับมาแล้วเฮียแล้วเปิดไม่ได้ โอ้โหเอาอาจารย์เป็นกลางหน่อยครับอาจารย์เป็นกลางหน่อยนะโอเคไปกันต่อแล้วครับตามคุณอานนท์ขยับขยื่นขึ้นมาแล้วขวาไปทางด้านนี้แล้วก็จะต้อมได้บอลขึ้นมาต้อม
ไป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 
เอาละครับแทงสารารินจี้มาจี้มาดึงดันขยับขวามาเพชรนครทางมาข้างนอกและพัดแบ็คครับ
โอ้โห ตั้ม
โอ้โห ต้อมไม่เอาเฮียอะไรเลย
ไม่เข้าฮอตเลยวะ
โอ้โหเอาละครับนี่นะครับ
อะไรสวยสวยสวย
ว่า
คู่เลยคู่เลยพี่คู่เลยพี่
เอาละครับไปกันต่อแล้วก็วางขึ้นมาครับตามนิวัฒน์ให้มาจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านเจ้าต้อมครับต้อมศรีรศักดิ์ยัดมาที่ทางด้านต้อมมันโพย้อนมาที่ทางด้านนี่แหละครับหลวงพี่หลวง
ตาทางมาตาทางมา
ครับตามต่อซ้ายไป
จี้ตาจี้จี้จี้เลยจี้เลยตา
คาถา
เออ
ไหลขวามาทีนั้นต้อมบ้านโพต้อมบ้านโพจี้ข้างในจี้ข้างในได้ไหมจี้ไหลมา ให้ใคร ให้ใคร